สวัสดีครับ กลับไปอีกครั้งกับรายการรีวิวนะครับ รอบนี้จะเป็นการรีวิวของใช้สำหรับพวกกราฟิกอะไรพวกนี้เนาะ เพราะเมื่อก่อนเรารีวิวแต่ของเล่นอะไรเงี้ย รอบนี้เราจะมารีวิวแบบเครื่องมือเครื่องไม้ในการทำงานกันบ้าง อันนี้คือ SpyderX Pro อันนี้เป็นรุ่น Pro นะครับ มันจะมีแบบรุ่นที่มัน ดีกว่านี้อีกอยู่อีกรุ่นหนึ่ง อันนี้เป็นรุ่น standard อะไรเงี้ยง่ายๆสำหรับพวกภาพนิ่งอะไรเงี้ยซึ่ง ส่วนมากผมทำแอนิเมชันอะไรพวกเนี้ย มันไม่จำเป็นที่ต้องดูค่าสีอะไรมากขนาดนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับแบบใครที่วาดรูปอะไรอย่างนี้ด้วย ซึ่งผมก็วาดรูปอะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างที่จะแบบจำเป็นที่จะต้อง calibrate บ้างบางทีอะไรอย่างนี้ด้วยนะ รุ่นนี้ราคาในไทยเปิดตัวก็ประมาณ 6,590 นะครับ อันนี้มันยังมี tag นี้อยู่เลย ก็ รอบกล่องอะไรเงี้ย มันจะเป็นกล่องที่คล้ายๆกับกล่องมือถืออะที่มันจะแบบค่อนข้างแข็งอยู่ เพราะว่าไอตัวจอไอตัววัดเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะบอบบางเนาะ ข้างในเปิดมาก็จะเป็น ไอ พวก tag อะไรพวกนี้ อันนี้คือเราต้องไปโหลดโปรแกรมของสีพวกซอฟต์แวร์อะไรอย่างนี้ข้างในอีกทีหนึ่งในการลง ของเขาจะเป็นตัวของเขานี้มาเลย สายม้วนเก็บไว้ให้อย่างดี ไอตัวหนีบเนี่ยคล้ายๆกับเป็นคล้ายๆแม่เหล็กอะไรอย่างนี้นิดนึงเนาะ อันนี้สายอะไรก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับ เวลาใช้งานก็แค่ แปะแบบเปิด สักครู่ โอเคดึงติดมาเลย มันนี่เปิดแง้มออกมาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แบบเอาไอตัวเซ็นเซอร์ไอตัวกลมไออ้วนๆตรงเนี้ยไปประกบเข้ากับไอ้ร่องที่ในโปรแกรมเขากำหนดอีกทีนึง แล้วก็ คือส่วนมากมันจะจัดการในซอฟต์แวร์ของเครื่องอะไรอย่างนี้อีกทีนะครับ ซึ่งอันนี้ โอเค เว็บดาวน์โหลดมาอันนี้เรียบร้อย เราก็จะมาโหลดตรงนี้ ของเราเป็นรุ่น Pro ก็โหลดรุ่น Pro ของผมใช้ไอ้ Windows ก็ใช้โหลดของ Windows สำหรับในการ calibrate เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้อง เปิดหน้าจออะไรอย่างนี้ให้มันแบบว่าเป็นการอุ่นเครื่องอะไรอย่างนี้ไว้ก่อนสักประมาณ 30 นาทีอย่างต่ำนะครับ เดี๋ยวพอลงโปรแกรมแล้วก็อะไรอย่างนี้เสร็จเดี๋ยวจะมาทำการ สอนวิธีใช้งานด้วยอีกทีหนึ่งนะครับ ทุกคนอาจจะสังเกตว่าสายข้างบนเนี่ยมันทำไมมันสั้นๆอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วเราสามารถดึงเพื่อเพิ่มความยาวของมันได้ ต้องดึงจากไอ้ตรง เนี้ยนะครับ ดึงออกมาอะไรเงี้ยให้มันมีความยาวระดับหนึ่งแล้วเราค่อยเอาไปห้อยต่อกับเซนเซอร์อะไรเงี้ยได้อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็รอตัวโปรแกรมมันลงเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาสาธิตวิธีใช้แบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับพอเสร็จแล้วหน้าตาหน้าจอโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมาก่อน คืออันนี้คือแบบว่าเครื่องผมมันลงเอาไว้แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยมี Data เดิมเหลือทิ้งเอาไว้อยู่บ้าง เพราะงั้นเวลาลงตอนแรกอะไรเงี้ยมันจะถามหาก่อนว่า คุณมีตัวเครื่องอันนี้อยู่ใช่ไหมเป็นซีรีส์ไอ serial number ไหนอะไรเงี้ยก็แค่เสียบสายเข้าไปกับไอ้ตรงช่องตรงนี้ไอ้พวกช่องโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยแล้วก็เสียบให้มันอ่านค่า license อะไรเงี้ยแล้วก็กดโอเคไปเลย มันก็จะขึ้นเป็นหน้า status อันนี้ก่อนนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็เราก็ไออ่านไอพวกข้อควรพึงระวังอะไรพวกนี้ก่อนการทำ calibrate ก็คือเปิดเครื่องดิสไอ้นี้ไว้ก่อนสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็อย่าให้แสงมันส่องสะท้อนลงมาผ่านตรงจออย่างนี้ แล้วก็ดูว่าไอ้ display control ของหน้าจอเราเนี่ย สามารถปรับได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้ แล้วก็ต่อไอ้ Spyder อันนี้เข้ากับเครื่องคอมอะไรอย่างนี้ได้เลย เราก็ในขั้นตอนการ calibrate เนี่ย เรากด next ตรงนี้ไปก่อน แล้วทีนี้ มันจะเพราะด้วยความที่กรณีของผมมันมี 3 จออย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มันก็จะถามว่าให้ อยากจะ calibrate อันไหน จอไหนอะไรอย่างนี้ ซึ่งอันนี้เป็นจอหลัก มันคืออันนี้อะไรเงี้ยครับ จริงๆแล้วเมื่อก่อนผมใช้อีกจอหนึ่งอะไรเงี้ยแต่อันนี้ยืม roommate มาใช้ก็เลย มันไม่จำค่าใหม่อะไรเงี้ยเนาะ ก็กด next ไปก่อน อันนี้เป็น อันถ้าเป็นหน้าจอต่ออะไรเงี้ยจะเป็นไอ้พวกนี้ครับ พวกเดสก์ท็อปอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นจอโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยก็จะติ๊กเป็นแล็ปท็อป อันตัวนี้ก็เลือกซีรีส์ของมันไปก่อนนะครับ โอ้โห แสงจ้าสักครู่ ก็เลือกรุ่นยี่ห้ออะไรอย่างนี้ มันก็จะมี แบบทำเขาเรียกอะไรนะ ข้อมูลในพวกแบบจออะไรพวกนี้เอาไว้อยู่ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้ามันเป็นรุ่นหลังๆแบบแบรนด์ใหม่ๆอะไรเงี้ยอาจจะแบบจะเป็นที่จะต้องแบบว่ากด อย่างอื่นไปก่อนอะไรเงี้ยนะครับ อย่างอันนี้เป็นเสี่ยวมี่ก็ผมก็จะพิมพ์เสี่ยวมี่ไปก่อนละกัน โอเค อันเนี้ยเราใส่เป็น detail รุ่นยี่ห้ออะไรเงี้ยไว้จำ กันไว้ไม่ให้เราลืมอะไรเงี้ยครับ ซึ่งอันนี้ เดี๋ยวเรา แบบไอ้ข้ามไปก่อนก็ได้ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้จริงๆนะ อันนี้มันจะถามว่าเราสามารถปรับพวกค่าอะไรได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย มันก็จะมีค่าแสงกับค่าเคลวินอะไรเงี้ย ถ้าจอไหนปรับได้ก็กดติ๊กไปเลยครับ ทีนี้อันเนี้ยมันจะเป็น รูปแบบของจอของคุณว่ามันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย อันเนี้ย YLED เนี่ยส่วนมากมันจะเป็น พวกจอที่ อะไรอะ ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่อะไรเงี้ย แบบพวกแบบประมาณ 27 นิ้วอะไรเงี้ยขึ้นไปก็ใช้ YLED Standard LED เนี่ยจะแบบถ้านึกไม่ออกมันจะเป็นรุ่นประมาณคล้ายๆกับ Dell U24 อะไรประมาณนี้ก็คือขนาดประมาณแบบ 24 นิ้ว ไอ้ General คือเราเมื่อเราไม่แน่ใจว่ามันคือ จออะไรอะไรเงี้ยเราใช้ตัว General อันนี้ได้ ส่วน GBLED เนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเป็นของแนวไหนอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นของโน้ตบุ๊กเนี่ยเราจะติ๊กเข้าไปตรงไอตัว General อันนี้ก็ได้ ซึ่งอันนี้จอมันค่อนข้างใหญ่ผมจะ เป็น เอาเป็น YLED นะครับ เพราะว่าอันนี้ 27 นิ้ว ก็กด next ไป ทีนี้มันจะให้เราเลือกว่าแบบเราจะ calibrate แบบไหนอะไรอย่างนี้ เราก็จะ ผมจะไอ้ full calibrate อย่างนี้ไปเลย ทีนี้ก็มันจะให้เราเตรียมไอ้ตัว Spyder ของเราละ ทีนี้ก็คือมันจะให้เราเอาตัว Spyder เราเนี่ยไปทาบกับหน้าจอ เพื่อทำการวัดค่าอีกทีหนึ่งก่อน ขออนุญาตนะครับ ก็เอาลงมาเลย โอ้โห จออย่างใหญ่ <laughs> ก็ห้อยแบบนี้ไปเลยนะครับ เนี่ย โอเค พอแปะไว้แล้วก็กด next ไปได้เลย มันก็จะเกิดการ calibrate ค่าสีใหม่ที่แสบตานิดนึง ทีนี้ มันจะให้เราปรับเพิ่มอะไรพวกนี้ขึ้นมา ทีนี้ถ้าผมเลือกเป็นแสงอะไรเงี้ย ผมก็ปรับค่าแสงอะไรเงี้ยไปตามปกติเลย คือปรับให้มันอยู่ในจุดที่ ให้มันไอ้ตรงแท่งๆเขียวๆเนี่ยครับให้มันไปค่อนข้างใกล้ที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย พอปรับแสงอะไรอย่างนี้แล้วลองกดอัปเดต จะเห็นว่าอันนี้มัน เกินไปหน่อยก็ลดลงมา โอ้อันนี้ <laughs> กลับเกิน เริ่มได้แล้วเดี๋ยวเอาสัก ประมาณนี้ โอเคเริ่มใกล้ค่าเขียวตรงกลางๆนิดนึงละ โอเคทีนี้ก็กด continue ต่อได้เลย ก็รอไปสักพักนะครับจนรอจนหลอดเนี้ยมันเสร็จ ทั้งกระบวนการจริงๆแล้วก็ใช้เวลาไม่ค่อยนานนะไม่เกิน5นาที10นาทีเลยด้วยซ้ำด้วย ทีนี้มันก็จะกระพริบว่าแบบมันเสร็จแล้วเราก็กด finish ไป แล้วมันก็จะถามว่าแบบว่าจะให้เราตั้งชื่อตัว calibrate เนี่ยว่าอะไรอะไรเงี้ยผมก็จะขอตั้งเปลี่ยนยี่ห้อก่อน ก็เซฟไป นี่ก็คือการ calibrate เสร็จแล้วก็กด next ไปก่อน ทีนี้มันจะให้เราดูความแตกต่างระหว่าง ตอน calibrate แล้วกับตอนที่ยังไม่ calibrate นะครับ ก็ เราดูตอนนี้คือหน้าจอที่เรา calibrate แล้วอันนี้คือหน้าจอปกติอะไรเงี้ย แต่คือจอเนี้ยอาจจะเห็นความต่างค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าจอมันค่อนข้างที่จะแสดงผลเกือบ 100% อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะมันก็จะมีความสดขึ้นมานิดๆหนึ่งอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็กด next ไป ทีเนี้ยมันจะบอกว่าไอ้จอของเราน่ะมีประสิทธิภาพในการแสดงผลเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ในกรณีที่เราจำไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับเพราะงั้นอันเนี้ย sRGB 100% อันนี้คือจอที่ค่อนข้างที่จะตรงอยู่แล้วแต่ว่ามันเอามา calibrate เพิ่มเพื่อให้มันค่าสีบางอย่างมันตรงขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ถ้าเราจะทำการ calibrate จออื่นๆต่ออะไรเงี้ยเราก็หา calibrate ไอหน้าจออื่นอะไรอย่างนี้ได้เลย แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ผมจะ calibrate หน้าจอไออันเล็ก ก็กดโอเคไป ทีเนี้ยโปรแกรมมันก็จะเด้งไปที่จอที่เราจะ calibrate เองละ นะ ก็กดขั้นตอนเหมือนเดิมเลยครับ อันนี้เนื่องจากว่าแบบว่ามันเป็นจอวาดรูปยี่ห้อ UG อะไรเงี้ย ไม่แน่ใจว่ามันจะต้องเป็นจอแสดงผลแบบไหน ผมก็เลยกดเป็น General ไป ทีนี้ก็ เตรียม calibrate ประมาณนี้เล็กๆเลยครับ ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ก็เป็นการ calibrate เสร็จสิ้นเรียบร้อย แล้วก็กด save ค่าจำอันนั้นไว้ อันนี้จอที่มันจะค่อนข้างที่จะแบบ โรงงานตัว ค่าเริ่มต้นอะไรเงี้ยของมันจะค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยตรงอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดการกระพริบ ก็เป็นเรื่องปกติครับ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างของ ตัวจอที่ calibrate แล้วกับไม่ calibrate อันเนี้ยมันจะซีดเหลืองลงค่อนข้างชัดเลย แล้วสีอื่นๆอะไรเงี้ยมันก็จะเข้มขึ้น ตามที่ตัวเครื่องมัน calibrate ให้เรา เนี่ย อย่างจอเนี้ยมีความตรงของค่าสีแค่ 60% ของ sRGB อะไรเงี้ย ครับ อันนี้ก็แค่ 43 อะไรอย่างนี้เลยครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามันเป็นจอโน้ตบุ๊กอันเนี้ยบอกเลยว่ามันห่วยกว่านั้นเยอะเลย <laughs> เพราะงั้นจอนี้ผมก็เลยแบบไม่ยุ่งอะไรกับมันไป แล้วใช้อันนี้เป็นจอหลัก แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยวาดรูปไประดับหนึ่งแล้วก็ค่อยเอาไปโผล่ในจอใหญ่เพื่อเช็คสีอีกทีนึงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ขั้นตอนการ calibrate ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม เราจะไปกับการรีวิวของตัวของใช้ไอตัวเครื่อง SpyderX อันนี้ Pro แล้วนะครับ ทีนี้ด้วยความที่ราคามันค่อนข้างสูงอยู่สำหรับค่าของที่ประเทศไทยเนาะประมาณ 6,500 อะไรอย่างนี้เนี่ย แบบแล้วเราซื้อมาแล้วเราใช้น้อยครั้งอะไรเงี้ยบางทีมันก็อาจจะเกิดการแบบว่าไม่ค่อยคุ้มค่าในการซื้อใช้งานแค่ครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งปกติแล้วคนที่เขาซื้อมาเนี่ยเขาก็จะมีการแบบว่ารับจ้าง calibrate อะไรพวกนี้เพื่อใช้งานเพื่อให้มันคืนทุนอะไรเงี้ยระดับหนึ่งเลย เพราะงั้นแบบว่าถ้าแบบว่าใครที่แบบว่ายังไม่ค่อยอยากจะซื้อเก็บมาใช้เองอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถแบบติดต่อหาร้านที่เขารับ calibrate อะไรเงี้ยพวกนี้ได้เลยนะครับ หรือเอาจริงๆแล้วถ้าหากว่าสนใจจริงๆเนี่ยติดต่อเข้ามาที่แฟนเพจของ Koku ได้เลย หรือกับทวิตอะไรเงี้ยก็ได้ติดต่อมาแล้วผมจะมีเป็นโปรแบบให้ยืมใช้หรือแบบว่าให้เรียกผมให้ไป calibrate อะไรเงี้ยก็ได้เป็นตาม rate ราคาที่เราคุยกันคือจะไม่ได้เป็นในเชิงที่แบบว่ามืออาชีพขนาดนั้นอะไรนะครับก็เป็นแบบประมาณว่าแบ่งปันกันใช้สำหรับแบบสายกราฟิก สายเพื่อนร่วมงานด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับ โอเค จบไปแล้วกับการรีวิวตัว SpyderX Pro อะไรเงี้ยก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้า ทั่วไปมั้งน่าจะทั่วไปหน่อยแต่ว่าอันนี้ผมซื้อมาจาก Shopee ครับผม โอเค ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการรีวิวในครั้งนี้แล้วก็ครั้งต่อๆไปว่าเราจะมารีวิวอะไรกันต่อครับ สวัสดีครับ